นักเรียนเตรียม ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเด็กๆครูจะมาสอนเรื่องเซตเป็นเรื่องแรกของม สี่ เลยนะคะ ที่เราจะต้องเรียนกัน แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องเซตวันนี้นี่มีเกมมาให้เล่น เกมนี้ชื่อว่า Boxy Boo นะ เราจะมาลองเล่นเกมกัน มันจะมีลูกเต๋าเยอะมาก เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกสี่สิบสี่ ตัว แล้วครูก็จะมีการ์ด เนาะ หนูก็จะต้องออกมาเล่นเกม แล้วหยิบหยิบตัวอักษรตามการ์ดที่ครูสั่งนะคะ ตอนนี้เรานั่งเป็นกลุ่มกันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะหาคนที่เล่นแข่งในวันนี้ วันนี้เราจะแข่งกันสองทีม และคาบต่อไปเราก็จะแข่งอีกสองทีม และคาบที่สามเราจะเอาผู้ชนะของแต่ละละสายเนี่ยวันของวันนี้นะ มาแข่งกันเพื่อหาผู้ชนะเพียงที่หนึ่งเพียงคนเดียว โอเคไหมนะ เข้าใจกติกาไหมนะ ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรวันนี้ครูมีเอกสาร อันนี้คือชุดกิจกรรมที่จะแจกให้นักเรียนนะคะ ในนี้ประกอบไปด้วยอ่ะหนูแจกเพื่อนกลุ่มคนละใบนะลูกนะ ดูนะลูกนะ ในนี้หน้าปกไม่มีอะไร ในนี้จะประกอบด้วยกติกา แล้วก็มีคำชี้แจงนี่ จะบอกว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะ หนูก็อ่านศึกษาจากในนี้ได้เลย เราจะเรียนเรื่องอะไรอยู่ในนี้ได้เลย แล้วก็จะมีใบความรู้ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จมีใบความรู้ หนูศึกษาใบความรู้ และหน้าสุดท้ายนะจ๊ะ จะเป็นแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำส่งท้ายคาบนะคะ โอเค เข้าใจไหม ใช่ค่ะ เข้าใจนะ อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ได้แจก อ่ะ โอเค หนูปล่อยยิงฉุบใครแพ้มาแข่งค่ะวันนี้ ไปยิงฉุบเลย ชนะแพ้ อ่ะใครแพ้ยกมือกลุ่มไหนแพ้ยกมือ อ่ะกลุ่มที่แพ้เชิญค่ะ วันนี้เราจะมาแข่งเกม Boxy Boo กัน โอเค เดี๋ยวทีมนี้นะ ทีมที่สองกับทีมที่สามจะแข่งกัน ครูจะอ่านการ์ด เช่นตัวอย่างนะ ครูจะบอกว่าจงบอกกลุ่มของผลไม้ อ่ะถ้าฝั่งนี้เล่นก่อนใช่ไหมผลไม้ ชอช้างชุยชอช้าง ชมพู่ อันนี้คือหนึ่งคะแนนแล้วก็เก็บไว้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ นอหนู น้อยหนา ก็เก็บไว้ อันนี้คือหนึ่งคะแนน อันนี้ตัวอย่างง่ายๆ หลังจากนั้นปุ๊บใครตอบช้าตอบผิด กลุ่มนั้นก็จะต้องหยุดเล่นนะ เกมก็จะจบ และกลุ่มที่ชนะก็จะหยิบโบนัส ใครตอบโบนัสถูกก็ได้ก้อนอีกก้อนละหนึ่งคะแนน โอเคไหมพร้อมนะเข้าใจนะคะ โอเค เอ่อ หมวดแรกค่ะ กลุ่มของ อะไรดี อะไรดี กลุ่มของจังหวัดในประเทศไทยค่ะ กลุ่มนี้เริ่มก่อนค่ะ
เชียงใหม่
ชอช้าง
ชอช้างเชียงใหม่
โอเค กลุ่มนี้ค่ะ เร็ว ช่วยกันลูก กอไก่กรุงเทพค่ะ จอจานจันทบุรี จอจานจันทบุรีจ้าสระบุรีสอเสือสระบุรีค่ะ พูดด้วย
ยอยักษ์ยะลา
ยอยักษ์ยะลาค่ะ เร็วเร็วเร็ว เอาบิวเพื่อนหน่อยบิวเพื่อนหน่อย
ปอปลาปอปลาปทุมธานี
ปอปลาปทุมธานี เอาอ่างอ่างทอง ชอชิงฉะเชิงเทรา พอพานพังงา พอพานพังงา ทางฝั่งนี้ค่ะ ลพบุรีค่ะ ลอลิงลพบุรี นอนหนูนครนายก
วอแหวนวิษณุโลกครับ
ฮะ วอแหวนวอแหวนพิษณุโลกไม่มีกลุ่มนี้แพ้ไปนะคะกลุ่มนี้ชนะจ้ะตบมือให้ค่ะ พิษณุโลกเป็นพิษณุโลกไม่ใช่โบแหวนนะลูกเป็นพอพานโอเคอ่ะกลุ่มนี้โบนัสจ้ะหยิบโบนัสอะไรวะหยิบโบนัสเร็ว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 หยิบหยิบเลยหยิบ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 เอาหยิบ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 โอเค อ่ะอันนี้ รอเรือ ระนองบวกหนึ่งค่ะ อันนี้พอทหารลูกเราหนูเพื่อนหยิบไปแล้ว พอทหารมีไหมติ๊กตอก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 อ่ะอ่ะอันนี้ไม่ได้โบนัสไปนะคะอันนี้ค่ะงองู งองูมีไหมคะงองู ไม่มีงองูอ่ะอันนี้ไม่ได้โบนัสไปอันนี้อันนี้บอใบไม้ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์บวกหนึ่งคะแนนค่ะอันนี้ต่อเต่าจ้ะ ตราดไป คะแนนนำว่ากลุ่มที่สองมีกี่คะแนนจ๊ะ เก้า เก้ากลุ่มนี้ ห้าอ่ะโอเคสะสมไว้เก่งมากค่ะทุกคนเข้าที่ได้เลยจ้า จากที่เราเล่นเกมมาเมื่อกี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเซตล่ะเวลาที่ครูบอกหนูว่าหยิบหยิบอะไรหยิบกลุ่มของจังหวัดในประเทศไทยหนูก็จะหยิบกอไก่กรุงเทพอะไรอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมหรือว่าตอนแรกที่ครูยกตัวอย่างว่ากลุ่มของผลไม้หนูก็หยิบส้มหยิบเงาะหยิบอะไรขึ้นมาไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ไม่มีใครที่ครูบอกว่าให้หยิบเซตของผลไม้และหยิบช้างชอช้างช้างมอม้าม้าอย่างเงี้ยไม่มีเพราะอะไรวันนี้เราจะเรียนเรื่องความหมายของเซตอ่ะนักเรียนเปิดนะคะในใบความรู้วันนี้ค่ะความหมายของคำว่าเซตนะคะเซตใช้กล่าวแทนของกลุ่มของสิ่งของต่างๆเมื่อกล่าวแล้วเราทราบทันทีว่าอะไรอยู่ในเซตและอะไรไม่อยู่ในเซตต้องเป็นความจริงด้วยนะคะไม่ใช่ความรู้สึกจะเซตของคนสวยได้ไหม ไม่ได้เซตของคนสวยไม่ได้เพราะว่าคนสวยเนี่ยเป็นความรู้สึกถ้ามีเซตของคนสวยเนี่ยจะมีแค่คุณมิ้นคนเดียวอยู่ในเซตนั้นคนอื่นไม่มีเลยนะคะแบบนี้ไม่ได้อ่ะหลังจากที่เราเล่นเกมกันไปหนูครูอยากให้หนูลองยกตัวอย่างอ่ะโต๊ะนี้เรายกตัวอย่างเซตในชีวิตประจำวันหนูมาหนึ่งเซตสิคะ เซตของมีอะไรบ้าง ผลไม้มีอะไรสตรอเบอรี่ชมพู่ อะไรนะลูกบลูเบอรี่ น้อยหน่าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมอ่ะโต๊ะนู้นค่ะโต๊ะนู้น
ของของใช้ในห้องห้องครัวครับ
ของใช้ในห้องครัวมีอะไรบ้าง
มีพวกจานช้อนส้อม
จานช้อนส้อม
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
กระทะตะหลิว
เยอะมากเลยที่อยู่ในห้องครัวอันนี้ก็คือเป็นเซตในชีวิตประจำวันเราเนาะที่อยู่ในรอบตัวโอเคต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนนะคะศึกษาศึกษาใบความรู้และทำแบบฝึกหัดประกอบคู่ไปเลยนะคะอ่ะโอเคจ้ะทำเลยลูก